รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด น้ำแร่เพอร่า น้ำแร่ธรรมชาติ 100% ขนมข้าวอบกรอบตรายูกิ อร่อยสุดติ่ง ตัวจริงแบบญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย เสนอ มยุราครบสูตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนอีกแล้วแหมวันนี้ใส่เสื้อสีตัดกันแวบเนาะกับรายการ
มายุราครบสูตูรทางช่อง
มยุราครบส ตร
5 นะคะ ก็กดหมายเลข1ค่ะเจอกับเรา2คนนะคะเรามาพร้อม่กับสารพันบันเทิงในเรื่องของความสวยความงาม
ค่ะ หมายเลขหนึ่ง ใช
เรื่องอาหารการกินนะคะ
ใช
แล้วก็เค่ล็ดลับสูตรต่างๆ เรานำมาฝากคุณผู้ชมแน่นอน
ก็วันนี้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเราจะแจกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูราการติดตามชมรายการของเราให้ได้ค่ะสนับสนุนโดย น้ำแร่เพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ขนมข้าวอบกรอบตรายูกิ ยูราบิวตี้ซันสกรีน 3 in 1 SPF 40 PA +++ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาลวันแม่เนาะยังเป็นควันหลงอยู่บางคนก็ยังพาแม่ไปเที่ยวอยู่
ใช่ นี่ใหม่ขอเล่าประสบการณ์ใหม่หน่อยนะคะคุณผู้ชมมาใส่ช่วงนี้
เรื่อง
มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่นี่แหละค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแม่ขึ้นมาอยู่กับเราที่กรุงเทพ
ใช่
ปกติแล้วใหม่ก็จะตื่นเช้าอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานโดยที่ไม่ได้กินข้าว แต่ว่าช่วงที่แม่มาอยู่นี่เป็นช่วงที่รู้สึกดีมากพี่
ทำไม
ตื่นเช้าทำทุกอย่างเสร็จแม่ทำกับข้าวไว้ให้เรา ไม่เชื่ออย่างหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่เขาพูดกันเสมอว่าร้อยแม่ครัวพันแม่ครัวทำอาหารไม่เท่าฝีมือแม่เรา
นะถึงแม่อาจจะอร่อยน้อยหน่อยแต่ความรู้สึกของเราอร่อยมากที่สุดในโลกเลย
ที่สุดเลยพี่
แล้วเวลา แม่มาอยู่กับยายไหมส่วนมากทำอะไรทานเมนูอะไรที่เราชอบ
แม่เนี่ยจะทำเมนูข้าวผัดหมูให้ใหม่กิน เชื่อไหมว่าเมนูง่ายๆเนี่ยแต่แม่ใส่ใจทำมากพี่ แม่ใช้แบบหมูนุ่มๆ ใส่แครอทใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ แล้วก็หั่นแบบเป็นหั่นเต๋าชิ้นเล็กๆอะค่ะ
โอ้
เพราะว่าตอนเด็กใหม่เป็นคนที่กินผักยากมาก
ใช่ไหมอะไร
แม่ก็จะสรรหาวิธีแบบว่าทำเป็นรูปดาวทำเป็นหัวใจบางทีก็จะแบบหลอกล่อให้เรากิน
พูดถึงเรื่องอาหารที่ปรุงจากฝีมือแม่เนี่ยนะอย่างที่บอกยายไหมบอกเนี่ยมันเป็นอาหารที่มีรสชาติที่อร่อยที่สุดในโลกอันนี้ดิฉันเห็นด้วย
ใช่
100% 1000% เลย
ค่ะ
ยิ่งพอเราแค่เห็นนะพอเรารับประทานเข้าไปอาหารนั้นเป็นฝีมือแม่มันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าโอ้โหเรามีพลังอะไรวิเศษบางอย่างมันทำให้เราหายเหนื่อยทำให้เราสดชื่นแล้วก็อิ่มเป็นพิเศษด้วย
จริงเลย
นะ
มันก็เลยทำให้ใหม่นึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะมีลูกอะนะพี่ใหม่ก็คิดว่าใหม่อยากจะใช้วิธีเนี้ยที่แม่แบบสอนให้เรากินผักแล้วก็ถ่ายทอดความรักผ่านเมนูอะให้ลูกบ้าง
แหมดีมากเลยฟังเรื่องราวของยายไหมแล้วแหมบอกตรงนะคุณผู้ชมซาบซึ้ง เป็นเรื่องราวคล้ายๆกับหนังโฆษณาทุกคำมีความหมายของ CP เลย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 3 แล้วนะ ที่ทาง CP ได้จัดทำแคมเปญทุกคำมีความหมายเพื่อเป็นการตอกย้ำให้คนได้เห็นถึงความสำคัญของอาหาร โดยเฉพาะอาหารของแม่ ที่ส่งต่อผ่านความรัก ความผูกพัน ความใส่ใจ เพื่อให้เราได้ระลึกถึงอาหารของแม่ดูแล้วนะ บอกเลย ทุกคนอยากกลับไปกินข้าวกับแม่ทั้งนั้นนะ ลองเข้าไปดูนะคะ YouTube ค่ะ CP Brand Thailand หรือพิมพ์คำว่าทุกคำมีความหมายคุณได้ดูแน่นอน และเชื่อเลยว่าทุกคนซึ้งค่ะ และสำหรับช่วงนี้มยุราหามาให้ไป
ค่ะ
ปั่นจักรยานตามเทรนด์
โอ้โห ไม่ไหวแล้วค่ะ
ดีไหม
ขอบายถ้าปั่นจักรยานเพราะว่าใหม่ไม่อยากผิวเสีย
เอาทำไมอ่ะ
แต่ถ้าไปดูดาราที่เขาปั่นใหม่ไปนะ
ใครปั่น
มีก้องสหรัฐโจอี้บอยก็ปั่นนะคะ โดมปกรณ์ลำก็มีดร.นวินต้าก็ไป
เหรอไปดูกันเองก็แล้วกันแต่นี่อันนี้ดูคนละเรื่องนะคะจักรยานในที่นี้หมายถึงจะพาไปบ้านจักรยานนะซึ่งที่นี่จะเต็มไปด้วยรถจักรยานแล้วรถจักรยานที่ว่ามันจะเป็นแบบโบราณมากมายเลยมีแบบ2ล้อก็มี
ค่ะ อุ๊ย
3ล้อก็มีเอาเป็นว่าในช่วงนี้มยุราหามให้พาคุณผู้ชมไปที่บ้านจักรยานอยู่ที่ถนนสวนผักรู้จักไหม
อืม อืมอยู่ตรงไหนสวนผัก
อยู่ถนนสวนผักซอย 6 อยู่เขตตลิ่งชันนี่เองปะเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีเยอะแล้วก็มีมากแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสัญลักษณ์หรือจุดสังเกตเมื่อคุณเดินทางมาที่ถนนสวนผักซอย 6 แล้วกำลังจะมองหาบ้านจักรยาน ก็ให้คุณมองหาจักรยานโบราณคันนี้ที่วางเด่นเป็นสง่าในมุมสูงนี่แหละค่ะสำหรับที่นี่ถือเป็นสวรรค์ของนักปั่นและใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้จักรยานคงจะมีความสุขมากนะคะเมื่อได้เดินเข้ามาเห็นจักรยานโบราณเยอะแยะมากมาย บ้านจักรยานแห่งนี้ถือกำเนิดมาได้ก็จากท่านนี้แหละค่ะ อาจารย์ทวีไทยบริบูรณ์ อดีตอาจารย์สอนจิตรกรรมประติมากรรม ที่มีความชอบในจักรยาน อาจารย์บอกกับเรานะคะ ว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องจักรยานอะไรใด ๆ มาก่อนเลย แต่อาศัยจากการอ่าน และหาความรู้นานถึง 3 ปี จนมีจักรยานโบราณมากมาย อย่างที่เราได้เห็นอยู่ตอนนี้แหละค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกกับเรานะคะ ว่าถ้าคุณมีใจรักในจักรยานโบราณจริง ๆ แล้ว อยากได้เป็นเจ้าของแล้วก็ที่นี่ยินดีขายให้ หรือจะให้ประกอบคันใหม่ ๆ ให้ก็ได้เลยนะคะ และที่บ้านจักรยานแห่งนี้นอกจากจะเป็นสวรรค์ของนักปั่นแล้วใครที่อยากมาศึกษาประวัติศาสตร์ หรือมองย้อนไปหาอดีตแล้วก็ ที่นี่เขามีของสะสมของเก่าๆมากมายหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ รถยนต์โบราณข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เรียกว่าได้ความรู้เต็มเอียดไปเลยค่ะ เมื่อคุณมาที่บ้านจักรยานแห่งนี้ค่ะ
ใครอยากจะดูก็ไปดูนะคะอยู่ถนนสวนผักซอย 6 อยู่เขตตลิ่งชัน
ค่ะ
บ้านจักรยานมีจักรยานทุกแบบทั้งเก่าทั้งใหม่บ่สนใจก็ไปถามกันเอาเองนะคะ
อืม ช่วงหน้าค่ะยูราสวยครบสูตรวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาแนะนำวิธีการที่แบบว่าสครับใบหน้าของเราเพื่อให้รูขุมขนบนหน้าของเราเนี่ยมีขนาดเล็กลง
เรื่อง จริงๆมันมีวิธีมันสามารถทำได้แต่คนก็ชอบเมาส์ไม่เคยเจอใน
ว่า
Facebook ดิฉันโดนประจำทำไมพวกดาราเขาไม่มีรูขุมขนเลยเขาแต่งแอป
โอ้โห ช่วงหน้า
ไม่ใช่แอปเบลนะเขาแต่งแอปในกล้องโอ้จริงๆมันมีวิธีทำได้แล้วก็ทำได้จริงๆคุณจะทำมาก่อนเหรอ
อือหือ จริงค่ะเออ
สนับสนุนโดย น้ำแร่เพอร่าน้ำแร่ธรรมชาติ 100% ขนมข้าวอบกรอบตรายูกิ ช่วงสวยครบสูตร
สนับสนุนโดย ยูรา Super Corrective Serum นวัตกรรมใหม่เพื่อผิวกระชับ เรียบเนียนและดูอ่อนเยาว์โทร 02 116 1666 02 116 2666
ดูเข้มข้น
แม้เวลามันช่วงบ่ายๆนะมันมานั่งชิลแล้วดื่มเครื่องดื่มแล้วมีความสุขนะคุณผู้ชมอันนี้ Sweet Sunshine
ค่ะของใหม่ก็คือสตรอเบอรี่เลมอนเนดนะคะนี่ดูสิเปรี้ยวๆ
โชว์ รสชาติเป็นไงเปรี้ยวๆหวานๆนะ ใช่ มีเวลามานั่งชิลแนะนำเลยคุณผู้ชมร้านฮอกไกโดซิลครีมอันนี้อยู่ที่โครงการ The Up พระราม 3เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะ
เป็นเรื่องของรูขุมขน
รู ไม่ใช่รูหนูรูขุมขนกว้างบนใบหน้า
<laughs> ใช่เขาบอกว่าสครับช่วยได้
ทำไม ใครเขาล่ะไปเจอใครเขาล่ะ
ไม่ต้องใครหรอกพี่เราก็เป็นไหมก็เป็น
เหรอเป็นอะไร
รูขุมขนกว้างเนี่ยเต็มเลยเนี่ยตรงช่วงเนี้ยชอบเป็นหลังๆพอวันไหนจะไปถ่ายละครเขาทักอุ้ยวันนี้รูขุมขนกว้าง
อ๋อมีคนทักเหรอ
มีพี่
เฮ้ยเด็กๆหน้าใสๆไม่น่ามี
โอ้
แล้วมันมีวิธีแก้ยังไง
ยมันก็มาเขาบอกว่าสครับช่วยได้
สครับใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ลองไปดูช่วยได้จริงป่ะ
การสครับผิวนั้นจะช่วยทำความสะอาดรูขุมขนได้เป็นอย่างดี เพราะจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่อุดตันบนใบหน้า และช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดลอกออกไป ซึ่งวิธีการสครับที่เราจะแนะนำก็คือให้คุณนำน้ำตาลทรายผสมกับน้ำผึ้งและน้ำมันมะกอกเล็กน้อย แล้วนำมาทาให้ทั่วใบหน้า พร้อมกับขัดวนเป็นวงกลมเบาๆ ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำเย็น ซึ่งสรรพคุณของน้ำผึ้งนั้นก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้า และยังช่วยทำให้รูขุมขนเล็กลงได้อีกด้วยค่ะ
เห็นไหมคะบอกแล้วว่าสูตรนี้ไม่ยากส่วนผสมก็หาง่าย
ไม่ยากแต่ว่าบอกคุณผู้ชมนิดนึงถ้าจะทำต้องเบามือเลยนะหน้าเนี่ยถูไถแรงๆไม่ได้เดี๋ยวก็หน้าก็ถลอกปอกเปิกไปด้วยนะมันมีเคล็ดสั้นๆอันนึงอันนี้ฝากไว้ด้วยสมมุติว่าใครที่อยากจะ
อืม ค่ะ
กระชับรูขุมขนเพราะเคยได้กับตัวเอง
อืม
ปรากฏว่าไปนวดหน้ามากลับมาบ้านรูขุมขนกว้างเลย
รอพี่
ถ้าคุณนอนน้อยพักผ่อนไม่พอรูขุมขนก็กว้าง
ค่ะ
แล้วในยุคปัจจุบันนี้คนชอบอาบน้ำแล้วล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น
อืมเป็น
หาน้ำเย็นใส่ตู้เย็นไว้มันดูแบบแหมไฮโซไปนิดนะเพราะว่าแทนที่จะเป็นบางคนบอกฉันไม่มีเวลาทำมาหากินจะมานั่งล้างหน้ากระชับรูขุมขนทำไมจริงๆแล้วมันได้ผลสมมุติเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำเย็นหรือว่าก้อนน้ำแข็งเนี่ยถูหน้ามันช่วยให้รูขุมขนกระชับได้
อืม อืมปิดท้ายอย่างเงี้ยเหรอพี่อ๋อ
ปิดท้ายใช้น้ำเย็นๆปิดท้ายแล้วโอ้อันนี้ไม่ได้ขายของเลยแต่ก็ขายหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ อืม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 
นะยูรา Super Corrective Serum
ค่ะ
อันนี้กระชับผิวเลยใช้แล้ว รูขุมขนกว้างมันหุบปุ๊บไปเลย
ตึงเลย <laughs>
เวอร์เนอะบอกเลยว่ามันจะช่วยให้ผิวเนี่ยกระชับ
อืม
ยูรา Super Corrective Serum อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
พูดถึงเรื่องกระชับรูขุมขนกันไปเรียบร้อย
อืม
ดูรายการของเราตั้งแต่ต้นจนจบวันนี้เราแจกร่มดีกว่า
ใช่ดีนะ
ช่วงนี้มันร้อนนะร้อนแล้วมันแอบมี
ร่มของพี่สีสวยด้วยนะ
สีแจ๊ดเลยไปไหนเห็นเลยใครอยากจะเป็นจุดเด่นก็ถือร่มยูราเลยนะแจกร่มแล้วก็แจกกันแดดก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรายูราความลับของความสวย ติดตามข่าวสารและร่วมสนุกกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูราได้ทาง www.yurathailand.com และ Facebook Search คำว่ายูราหรือทาง Instagram @yurathailand ค่ะ ช่วงหน้าครบสูตรของอร่อยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมจะพายายไหมไปกินชาบูแบบบุฟเฟ่
ค่ะ
นี่พูดถึงเรื่องนี้นะเวลาเราไปกินบุฟเฟ่หรือชาบูอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาจำกัดเวลาใช่ไหม
อืม จำกัดค่ะก็ประมาณ90นาทีก็คือชั่วโมงครึ่งโดยประมาณอะไรอย่างเงี้ยพี่เออ
ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงแต่ร้านที่จะพาไปกินนี้นะคะคุณผู้ชมไม่จำกัดเวลาอยากนั่งลากงอกยาวนานแค่ไหนก็นั่งไปแต่บางคนก็ใช่ไหม
เอ้ย นั่งได้เลยไม่มีเวลา
นั่งยา วนานได้เป็นชาบูบุฟเฟ่คือร้านชาบูโกอยู่สาขาพระราม3ชาบูโกพระราม3เดี๋ยวไปนะ
อุ้ยดี ค่ะไปดีกว่าอยากนั่ง
ตอนนี้ประมาณ 4-5 โมงใช่ไหม
อืมอืม
ว่าจะนั่งจนถึง5 ทุ่มอ่ะ
อืม
เขาจะไล่เราปะ
ร้านเขาปิดแล้วมั้ง <laughs> ไปค่ะ
ไปลองนั่งดูก็แล้วกันไป มยุราครบสูตร